ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ เงินก้อนเงินที่คุณรอนะคะ เงินที่คุณรอนะคะ มีโอกาสจะได้นะคะ คุณจะได้เงินก้อนที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะได้รับของขวัญของรางวัลนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่นะคะ มีโชคใหญ่นะคะ ช่วงนี้ระวังจะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจไม่พอใจนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดพยายามหารายได้เพิ่ม กำลังคิดที่จะวิธีการหาเงินเพิ่มที่จะได้รายได้เพิ่มมานะคะ คุณทำได้นะคะ คุณทำได้ช่วงนี้ ระวังอย่างหงุดหงิด อย่างหงุดหงิด อย่าอารมณ์เสียนะคะ พยายามนิ่งๆ สงบสติอารมณ์นะคะ อย่าพูดเยอะนะคะ อย่าพูดเยอะนะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองกับสีแดงให้โชคนะคะ สื่อเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านของคุณให้โชค เลขหน้าไพ่นะคะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง นะคะ สี่เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง สลับกันได้ ขอให้คุณโชคดีค่ะ